เดี๋ยวเราจะมาลงเสียงนะคะ เป็นตัวงานจ้างเกษตรจังหวัดจันทบุรีกันนะคะ เกี่ยวกับเกษตรแปลงใหญ่เนาะ <coughs> เกษตรไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่จากเกษตรดั้งเดิมที่พึ่งพาธรรมชาติ สู่เกษตรแม่นยำที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความรู้ และพลังของคนรุ่นใหม่ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในแนวทางสำคัญที่กำลังเปลี่ยนวิถีเกษตรของไทย นั่นคือโครงการโค้ชแปลงใหญ่ การรวมพลังของเกษตรกรและภาคีเครือข่าย เพื่อยกระดับการผลิตให้มีคุณภาพ เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และสร้างมูลค่าใหม่อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเมื่อคนรุ่นใหม่เลือกกลับบ้านเกิดใช้ความรู้ นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาพัฒนาเกษตรของครอบครัว เทคสอง มาพัฒนาเกษตรของครอบครัว เรื่องราวของพวกเขาไม่เพียงแต่สร้างรายได้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ <coughs> เรื่องราวของเกษตรกรรุ่นใหม่ในวันนี้ไม่ใช่แค่การปลูกพืชให้ได้ผลผลิตมากขึ้น แต่คือการปลูกความหวังและปลูกอนาคตให้กับชุมชนและประเทศ การรวมกลุ่มแบบแปลงใหญ่ การใช้เทคโนโลยี และการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ทำให้เกษตรกรไม่ใช่อาชีพที่ล้าหลังอีกต่อไป เทคสอง และการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ทำให้เกษตรไม่ใช่อาชีพที่ล้าหลังอีกต่อไป <coughs> อ่ะ ผิดนะคะ มันเนื้อหามันต่อกัน เสียงต้องตามนี้ ตอนแรกเข้าใจว่าจบแล้วเลยทอดเสียงลง ไม่ใช่เนาะ <coughs> เรื่องราวของเกษตรกรรุ่นใหม่ในวันนี้ ไม่ใช่แค่การปลูกพืชให้ได้ผลผลิตมากขึ้น แต่คือการปลูกความหวังและปลูกอนาคตให้กับชุมชนและประเทศ การรวมกลุ่มแบบแปลงใหญ่ การใช้เทคโนโลยี และการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ทำให้เกษตรไม่ใช่อาชีพที่ล้าหลังอีกต่อไป แต่เป็นเวทีของคนรุ่นใหม่ ที่พร้อมจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ทุกก้าวเล็กๆของพวกเขา คือพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนเกษตรไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน และนี่คือภาพของเกษตรกรยุคใหม่ที่ไม่เพียงแต่ อืม โทรศัพท์ดังนะคะ และนี่คือภาพของเกษตรกรยุคใหม่ที่ไม่เพียงแต่สืบทอดอาชีพจากรุ่นสู่รุ่น แต่ยังต่อยอดเติมคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมทั้งประเทศ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูว่าโปรดิวเซอร์ให้ผ่านหรือเปล่านะคะ